เห็นแล้วเขาก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมก็ เอาไว้อาคาสะ Demon Art เอามาให้ดูกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมา showcase ไอ้ Sun Breathing นะครับ ถึงมันจะมาช้าไปหน่อยก็เถอะ มาช้าแต่ก็ยังมานะครับ อี ก็ถึงใครจะเคยดูไปแล้วเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเนี่ย ก็สามารถดูใหม่ได้นะครับ เชื่อผมดูใหม่ดูอีกรอบ ดูเหอะ ก็ทุกคนก็อาจจะเห็นอวตารนี่เนี่ยมันเหมือนไฮบริดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น Slayer แบบ100%นะครับ ไม่เชื่อลองดูที่ rank สิครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณคุณบูฟ็อกด้วยนะครับ ที่ให้รหัสนี้มายืม เราจึงได้มีโอกาสได้มา showcase Sun Breathing ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่ว่าก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะครับ ที่ว่ารหัสนี้เนี่ยยังไม่มี C2 World นะครับ เพราะว่า เขาน่าจะยังไม่ได้ฟาร์มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราก็จะมาโชว์ Sun Breathing แล้วก็บอกวิธีเอานั่นแหละนะครับ ก็วิธีที่จะเอา Sun Breathing เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือทุกคนต้องมี clan Legendary นะครับ หรือว่าลองกดตัว L ดูก็ได้นะครับ ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามันจะมีไอ้นี่นะครับ กดออกก่อนนะครับเดี๋ยวเผลอกด reroll clan คามาโดะนี่เลยนะครับ หรือว่านามสกุลคามาโดะนะครับ เป็นนามสกุลที่จะสุ่มได้แต่ว่ามัน1%นะครับ เป็น clan แลนเองฮะผมเอารหัสของผมเนี่ย เคยลองเอาไป reroll แล้วนะครับ เสียไป หลายพัน มันก็ยังไม่ออกนะฮะ เห็นบางคนเขาสุ่มนิดเดียวก็ออกนะครับอิจฉาจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปที่เมืองดีกว่านะครับ เพื่ออรรถรสที่ดีในการ showcase นะครับ โอ้ skill ไหน skill แรก skill ไหนเป็น skill ไหนผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาจัด skill ใหม่ไปนึงนะครับ จัดตามลำดับว่า skill ไหนสามารถ เอ้ยไม่ใช่ดิ skill ไหนเราได้มาแรก skill ไหนเราได้มาสองนะครับ
3 hours later.
เราก็กลับมาแล้วนะครับ ผมไปจัด skill มาตาม ที่มันเราได้มาตามลำดับนะครับ จะได้ showcase ถูกนะครับ ว่าอันไหนเนี่ยมันมาก่อนอันไหนมาหลังนะครับ จะได้ดูด้วยว่า skill ไหนมันทำ damage แรงสุด ก็เราก็มาลองดู skill แรกเลยนะครับ แล้วผมก็ลืมบอกไปนะครับ การที่เราจะใช้ไอ้ Sun Breathing เนี่ยเราต้องมีเลนชลินก่อนนะครับ ต้องกดตัว T หรือ ตัว T นะครับผมเผลอกดตัว Y นะครับ ดูนะครับ skill แรกมันจะเป็น Flash Dance นะครับ เป็น skill ที่เหมือน Lightning Flash เลยนะครับ Thunder Clap เท่ดีนะครับ เฮ้ยมัน cooldown อย่างเร็วเลยฮะ cooldown โคตรเร็วนะครับ เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เอง ลองดูอีกรอบนะครับ นี่นะ ถือว่าโก้มากครับ เป็น skill ที่ดูเท่ดีนะ เดี๋ยวเราลอง skill ที่2นะครับ Clear Blue Sky นะครับ โอ้ชื่อ skill วิว พุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วดาบในชิลินสีแดงผมก็หมดไปแล้วเรียบร้อย มันเป็นเหมือน skill พุ่งไปข้างหน้านะครับอารมณ์เหมือน skill น้ำเลยนะ เดี๋ยวผมลอง reset นะครับ แล้วก็ลองมาต่อนี่ skill ที่3นะครับ Dragon Sun Halo Dance นะ มังกร dance โอ้มันเหมือนเป็น ulti ของ ไอปานไฟเลยนะครับ เท่ดีครับแต่ damage นี่ไม่รู้มันจะแรงหรือเปล่านะ ก็มาลองดู skill สุดท้ายเลยครับ Beneficent Radiance นะ นี่นะครับ ก็เป็น skill ที่ AOE รอบตัวนะ ถือว่าเป็น skill ที่ จัดว่าเท่อยู่ครับ แต่มันดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็นั่นก็เป็น skill ทั้งหมดของไอ้ Sun Breathing นะครับเดี๋ยวเราจะลองไป PVP กับคนนั้นนะครับผู้ช่วยผม คุณ demon นี่เองนะครับคุณมาซาโอะ คนนี้เขาคิดว่าผมเป็น demon นะครับผมไม่ใช่ไฮบริดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนงงว่าทำไมเป็นไฮบริดไม่ใช่เดเป็น Slayer แล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าเจ้าของรหัสเขาน่าจะ ไปกด Reset Progress ไม่ก็กดเปลี่ยนเผ่านะครับ มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเวลากด Reset Progress เนี่ย ไอ้รูปลักษณ์มันจะไม่เปลี่ยนนะมันจะเป็นแบบเดิมเลยเขาไม่แก้สักทีนะครับ มันก็ดูเท่ดีนะครับ Slayer มีเขาเนี่ยแม่งมากเหมือน demon เลยก็แล้วก็มาลอง1-1กันนะครับ ดาบแดงผมมัน cooldown ยังไม่เสร็จนะขอ reset อีกรอบ ก็เราก็มาลอง1-1กันเลยนะครับเมื่อกี้ reset มาแล้ว cooldown ดาบน่าจะเสร็จแล้ว มาเริ่มเลย ลองดูนะ ฮุบ Lightning Flash นะครับ ว้า อุ้ยผมหลับไม่ ผมเกลียด เฮ้ยมันมีคนเข้ามา เขาเข้ามาแทรกแซงการต่อสู้ของเรา เฮ้ยหยุดดิเฮ้ยเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยฮะ โอ้ผมหลับอีกแล้ว ปานตะวันก็หมดแล้วนะฮะตอนนี้ กลับไปเป็นปานสายฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ผมเกลียดไอ้น้ำหอมนะครับเราทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ นี่ขนาดมีแค่ skill เดียวนะครับ มันเป็น Demon art ที่ผมเกลียดสุดแล้วนะครับ แล้วก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของปานตะวันใน Wisteria นะครับ ทุกคนคิดไงกันบ้างครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้โหดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับจากที่เราดูแล้วเนี่ยเพราะว่า ไอ้ดาบนิชิเรนสีแดงเนี่ยมันอยู่แค่แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวมันก็หมด ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ช่วยกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆเนี่ยก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ